ชนะสองแล้วไงชนะสองออกไป ไม่แต่ตอนเนี้ยไอ้ทีมชนะเอามาตัวหนึ่ง
ลงไปฝั่งล่าง
ติดพอดี ไปทำอะไรตรงนั้น เราไปทำอะไรตรงนั้น เราทำอะไรตรงนั้น เราไปทำอะไรตรงนั้น
พี่จะไปตามเราทันได้ไง แบ็คจ่ายได้ใช่ไหม ได้นะเยี่ยมหลอก
นะพี่ชาย
หันมาแล้วไม่น่าไม่แน่ใจว่าทีมหรือเปล่าสองตัวเนี้ย
เอาไป
เอายังเอายัง
เอายังเอายัง ยังยังยังเอาแล้วไม่ไม่เอาแล้ว
ตั้งใจเขาด้วยให้ลูกนี้ ไม่เป็นไรเฮียกูเก่งเดี๋ยวยิงใหม่ก็ได้
โอ้ สุดยอดสปิริตวันนี้จัดร้านแล้ว
เนี่ยยิงลงก็ไม่ให้
เดี๋ยวเขายิงลงพี่ก็เจ้าดิลูกนี้ลงก็เจ้า
โอ้โห
เจ้าไหมเจ้าไหม
เจ้าเลยลูกนี้
โอ้โห ต้องบอกแล้วไก่ไม่ต้องให้ตั้งแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าเดี๋ยวมึงนะ
ไม่แน่ใจตัว ตัวไหนตัว
ไม่แน่ใจเลย
ว่าง โดนซะ
ไปเลยไปเลยไปเลยคนเดียวคนเดียว
ร้อนเดี๋ยวเข้ามา
ร้อนฝั่งนี้ก่อน สายอะนอกมีเฮียนี่ฝืน
คนเดียว
ผมแม่นอ่ะผมเก่งอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โห
เฮียจับไม่ได้
ยิงดิ ยิงดิ
โอ้โห โทษโทษโทษ
เจ้าเจ้าเจ้าลูกนี้
ไอ้มีบอกว่าพี่ฝืนอ่ะ
ฝืนฝืน
ไอ้บูบอกเพื่อนเมงมีซ้อม
ใช่ซ้อมสนาม
เออ
พาไปลงยิมกับลีฟมั้ง ไอ้สนามตรงนั้นอ่ะ เรากลาง
ลุงแกเอาผมไปลงรายการอะไรไม่รู้พี่กับพี่โน้ตที่มันแข่งที่อยุธยา
ไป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  ยกโลก
ใช่ ไปเล่นกับจอร์แดนพูลเฉยเลย ไอ้ที่เขาเป็นดาว TikTok เขาอยู่มอ
ไปเจอ
ทีม
เพื่อนเขาส่งชื่อทีมแบบเองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมเห็นแค่ผังนักกีฬาผมไม่ได้อะไร
ใครบ้าง
เห็นพี่โน้ตบอกว่ามีตัวไอ้ พี บี แอล สมัยโมโนเก่าสองตัวผมไม่รู้ว่าใครผมไม่รู้จัก
มันต้องห้าปีป่ะ
น่าจะ
เออ รายการพี่เคยไปแข่งอยู่
ไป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 
เป็นแบบสนามแบบ
ไม่ได้ว่าอะไร
ข้างโรงเรียน
เอาเลยบอลบอล
พี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปตอนนั้น
โอ้โหโทษ
ชาเลย
อยุธยา บ้านปู่ผมอยู่อยุธยาผมไม่รู้ว่ามีสนามบาสตรงไหนบ้าง
พี่ขับเวสป้าไป ไปอยู่กันสองคน
คนเดือด
หัวใต้ มันชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงแหละแป๊บเดียวแหละมั้งชั่วโมงนิดๆ มันมีงานเลย ไป สนุกดี รอก่อนเดี๋ยวก็
ปืนพี่จูนไป
ผมเสีย
พี่จูนไป
สามรอสามสิบ
นี่ต้องให้มันหมด มามาลงยิง
โอ้ยธรรมดาพออย่าใส่ไข่เฮีย
ชอบกินนะ ตอนแรกชวนพวกแม่งมาแม่งไม่มาสักตัว
ไอ้เหี้ยเลย
เหี้ยบอม
ตอนแรกผมไม่นึกว่าจะได้เล่นนะนึกว่าจะกลับมาเล่น
ผมงานนะเมื่อวาน
ใช่
สบาย
ตอนแรกรออยู่
ห่วงอยู่หน้าห่วงส่งคืนกลับมาทำไม
ไปไปอยู่เฝ้าปู่ปู่
กลัวมึงเสียแรงเปล่า
จังหวะมันเสียไปแล้วอ่ะ เท่าไหร่วะเท่าไหร่ละ
สิบแล้ว
เท่าไหร่วะ
สิบสี่
เท่าไหร่วะสิบต่อสี่ ไม่ต้องแบ่งเพื่อนขนาดนั้นอยู่หน้าห่วง
จูนธรรมดาจูน
ไม่อยู่หน้าห่วงว่างๆไม่ต้องแบ่งเพื่อนนี่แต่ ขอพิสดารลูกนึงจูนขอเทียบแบบพิสดารลูกนึง ยัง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  ผมไม่ใช่คนดูอ่ะ
แกยิงให้เด็กมันดู
มันไม่ได้ข้างหน้าเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งนิดนึง
เดียวเข้า ถ้าไม่เล่นมาหน้านะพี่จะกระโดดยัดเข้าไปมันโอ้
มาว่า
ร้อย สิบหก
ไปดิไปดิ
หรือว่าเอาไอ้อาร์ม
มันต้องเข้าแล้ว
ไม่มากลับต่างจังหวัด มันบอกว่าบอกช้าไปในวันเสาร์มันก็ชวนผมอยู่ผมถามว่าบาสเช้า
แท็กเอาเว้ย
บอกว่า ไม่แน่ใจต้องกลับไป สรุปมันกลับเองกลับ
คือมันทำงานที่เดียวกันปะ
คนละที่ไออาร์มันแต่ว่าเรียนที่เดียวกันแต่ว่าจบมา
อุ้ยระวัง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 
ไม่โดนบอลไม่โดนบอลไม่โดนบอลเลยอ่ะ
แม่งเก่ง
เฮ้ยมีกล้องไหมเนี่ย
จับไว้ก่อนไอ้เหี้ย
ไม่มีใครตีจูนเลยตีกูคนเดียว
เลอะเลย
โดนเลือด
ไอ้แบงค์
ครับ
โอ้ ไม่แบงแบงอ่ะ
เดี๋ยวไม่โดนไปไป
น้องไปแล้ว แล้ว
เย้
สวยสวย
ชอบควงโชว์เว้ย สวยเลยครับ มึงยิงก็ได้เนี่ย มึงมีเวลามึงยิงบ้างก็ได้
ต่อไม่แม่นจับเข้าอยู่เข้าอยู่
จังหวะจะ การจะหลุดเลยเมื่อกี้
โมไม่ไหวแล้ว
นอนที่
เจ็ดสี่ห้า
ไปที่โต
นี่มันหมอกหรือควัน
วันหัว
แม่เกีย
ไปแล้วน้องวิ่งแล้ว น้องวิ่งแล้ว
เราทำไมเราไม่ยิงบ้างเราจะรัดได้ไปไหนเราอ่ะ ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย จะไล่เขาไปหาเขาทำไมไว้เนี่ย
ตอนแรกพี่มาพี่ก็เล่นฝั่ง หลังๆมา คนน้อยช่วงก็เลยข้ามมาเล่นเมื่อก่อนแม่งเยอะคนเลยสองสนาม เออ แต่วันเสาร์ฝั่งนู้น แม่งมาเล่นทีไรแม่งได้เลือดกลับบ้าน แม่งไม่รู้จักตัดไอ้เหี้ย แม่งตีทีแบบเป็นร้อย
แค่นี้เก็บแต้มได้สองคนแล้วนะเนี่ยวันนี้ โอ้
ปากดี
เราไว้สลับตอนเวลาเราโดนน้ำดิ พี่ตัดไว้ เห็นแบบน้ำเงินแวบๆไม่ได้มีน้ำเงินแวบๆมองแค่แบบครึ่งบนมันเป็นน้ำเงิน มีเลยละอายใจเลย